สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction ตัวอย่างหนังใหม่กัน ตัวอย่างที่น่าจะมา reaction วันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง The King's Man นั่นเอง จะได้ฉายไปแล้วเนาะเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าตัวนี้ได้เลื่อนออกมานะคะ แล้วก็จะมากำหนดฉายใหม่นะคะ 17 กันยายนนี้นั่นเองเนาะตัวอย่างหนังของ The King's Man เนี่ยก็คือแบบ reaction ไว้แล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ก็ไปดูกันได้ วันนี้เราก็จะมา reaction ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างสุดท้ายของ The King's Man นั่นเองเนาะ The King's Man นะคะ เรื่องนี้นะคะก็ได้นักแสดงนำอย่าง Harris Dickinson มาด้วยเนาะ คนนี้ก็เคยแสดงเรื่อง Maleficent 2 มาด้วยเนาะ ก็ได้ผู้กำกับอย่าง Matthew Vaughn ด้วยเนาะ ก็เป็นผู้กำกับตั้งแต่ The King's Man ภาคแรกกับภาค 2 เนาะ แล้วก็มากำกับในภาคนี้ด้วยนะคะ The King's Man หนังเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้เป็นภาคต่อของ The King's Man ที่เราเคยดู 2 ภาคมาแต่อย่างใดเนาะ แต่ว่าเป็นการย้อนกลับไปต้นกำเนิดของ Kingsman นั่นเองเนาะ ก็เป็นหนังย้อนยุคนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะว่า ตัวอย่างนี้มันจะน่าดูไหม แล้วก็จะทำให้เราอยากไปดูมันหรือเปล่านะคะจะไป reaction ตัวอย่างหนังเรื่อง The King's Man นะคะ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ช่องเนตนะคะ ก็ฝากกดด้วยนะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยเนาะ ถ้าทุกคนกดแล้วเราก็ไป reaction พร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ
My flock.
This will not be a war of heroes. Nations will slaughter each other while we get rich. This is going to be fun.
You cannot keep me locked away as the world burns.
Son, the truth is the world is ruled by corruption and greed.
We must do something.
Certainly. We are the first independent intelligence agency. Refined but brutal. Civilized but merciless.
Welcome to the club.
Very clever. It's time to pour fuel on the fire of revolution.
Yes, my shepherd. Welcome, Englishman.
Rasputin, your reputation precedes you.
Let's end this as gentlemen. After all, manners maketh man.
Why is it that boys are always so messy?
น่าดูมากแล้วก็ น่าจะมันกว่า ภาคแรกแล้วก็ภาคที่สองมากๆเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบต้นกำเนิดอ่ะมันก็น่าจะสนุกกว่าหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่ว่าตัวอย่างน่าดูมากนะคะใครที่เป็นแฟนคลับ Kingsman ทั้งสองภาคนะคะภาคนี้มันต้องไม่พลาดจริงๆก่อนจากกันไปนะคะใครที่ได้ดูตัวอย่างเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็อยากดูไหมรู้สึกกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะใครยังไม่ได้ดู Kingsman ทั้งสองภาคนะคะก็แนะนำว่าดูก่อนก็ได้แหละแล้วค่อยไปดู ภาคเริ่มต้นของ Kingsman เร็วๆนี้ละกันเนาะ